อสุรศัยค่ะ ดรธมิตาวนาพิทักษ์กุลนะคะ สาวกะเหรี่ยงบ้านๆคนหนึ่ง ที่ได้รับจากสถาบันคือสัญชาติไทย เด็กกะเหรี่ยงที่ไม่มีสัญชาติ เด็กกะเหรี่ยงที่ไม่มีทุนการศึกษา พ่อแม่ลำบากค่ะ มันไม่มีคำไหนที่จะมาบรรยายได้ว่าหนึ่งสองสามสี่ แต่เราบรรยายจากหัวใจเราได้ว่ากราบขอบพระคุณ ในหลวงรัชกาลที่เก้า และลูกๆของพระองค์ ที่ยังสานต่อ ด้วยการดูแล ให้กับคนที่ไร้สัญชาติในอำเภอสังขะอีกมากมาย และทุกวันนี้ทั้งในอำเภอผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านก็ยังทำอยู่ กะเหรี่ยงก็ดีมอญก็ดี ก็ยังคง ได้รับโอกาสดีๆเหมือนที่ดรคนนี้ได้รับเช่นกัน สิ่งที่สำคัญ พวกน้องๆรุ่นหลังอาจจะไม่รู้พอหนูโตขึ้นมาหนูได้เห็นในสิ่งที่ มันมันพร้อมที่ทำอำนวยความสะดวกให้หนูแล้วอะแต่รุ่นพี่ๆที่ผ่านด่าน ชีวิตที่มันลำบาก ไฟฟ้าไม่มีทีวีไม่มีจะดู มันลำบาก แต่มีหนึ่งสถาบันที่เข้าไปช่วย support คือสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเราไม่ว่า อย่ามาเหยียบ อย่ามาย่ำ ในสถาบันนี้เลยค่ะ เพราะ มีคนอีกมากมาย ที่รัก และยังคงดำรงไว้ เทิดเกล้าเทิดกระหม่อมอย่าไปยุ่งเลยค่ะ เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเรารู้ดีอยู่แล้วดังนั้น ทำดีเพื่อพ่อหลวงของเรา รับผิดชอบตัวเองเศรษฐกิจพอเพียงนะคะไม่มีคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีค่ะถ้าวันนี้เรารับผิดชอบตัวเองขอบคุณค่ะ